สวัสดีค่ะ มาดูราคาทองคำกันต่อนะคะ วันนี้วันที่ 16 สิงหาคม วันนี้วันหวยออกนะทุกคน หลายคนอาจจะถูกหวย หลายคนอาจจะโดนกินนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ หวยจบแล้ว ทองคำยังไม่จบนะคะ วันนี้แบบว่าท่าเดิมเมื่อวานเลยนะทุกคน ขึ้นมาแบบโซนเดิมเมื่อวานเลยนะ ทีนี้เอาไงต่อ จะเมื่อไหร่จะทำ all time high ใหม่ เมื่อไหร่จะบิน <laughs> หรือว่าถ้าไม่บินเนี่ยเมื่อไหร่จะทุบอะไรอย่างเงี้ย แบบว่าดูอึดอัดอยู่ทีเดียว แต่ว่าเขาเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงเนี่ยค่อนข้างเป็น channel ที่กว้างใช้ได้อยู่นะทุกคน โอเค มุมมองที่ time frame daily นะคะ วันนี้แรงซื้อเริ่มฟื้นขึ้นมาแล้วนะคะแม้ว่าเมื่อวานจะกดลงมาช่วงข่าวบ้าง แต่ว่าลงไม่เยอะแล้วก็ช้อนขึ้นมาใหม่ แล้วก็มาทรงตัวอยู่บริเวณ 58ถึง69 อีกรอบหนึ่งนั่นเองเนาะ channel ราคายังเป็นที่เดิมนะคะ ด้านบน 23ขอโทษค่ะ 2483.56 นะคะ ถึง 2483 จุดเอา 2483.56 ถูกแล้ว แล้วก็ข้างล่างนะคะ คือ 2364.22 นั่นเองนะคะ ชิดด้านบนขนาดนี้แล้วก็ไปให้จบๆเลยก็ไม่ไป อ่ะ มาดู time frame 4 ชั่วโมงหน่อย time frame 4 ชั่วโมงก็บอกเลยว่าตอนนี้ก็แรงซื้อก็เยอะนะทุกคนมันจ่อ test ซ้ำตรงนี้น่ะ 2469.95 ที่เมื่อวานน่ะ ก็ขึ้นมาถึงตรงเนี้ย ตอนก่อนข่าวจะมาพยายามขึ้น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 พอข่าวมาปุ๊บทิ้งดิ่งลงไปแบบโอ้โห กวนได้ใจทีเดียวนะคะ3,000 เกือบ 4,000 จุดนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมันมีลุ้น 2 อย่างคือหลังจากตัวเลขเศรษฐกิจออกแล้วนะคะ นักลงทุนก็เริ่มคลายความวิตกกังวลนิดหน่อยว่า เอ้ย ตัวของเศรษฐกิจถดถอยของสหรัฐอาจจะไม่เกิดแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ขึ้นระดับหนึ่งแล้วก็เทลงดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เมื่อวานก็ลุ้นผลการเจรจาระหว่างฮามาสกับอิสราเอลนะคะ ปรากฏว่าฮามาสไม่มาจ้ะ เชิญมาแล้วบอกว่าไม่เจรจา เจรจาหยุดยิงนะคะ ก็เลยวันนี้น่าจะเจรจาอีกรอบหนึ่งตอนช่วงเย็นๆน่ะน่าจะแบบคึกคักอีกรอบหนึ่งว่าลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะทุกคน เพราะว่าถ้าเจรจาไม่ได้เนี่ยมันจะติดเสาร์อาทิตย์ด้วยแล้วแบบอิหร่านพร้อมบอกว่าส่งสัญญาณมานะ เดี๋ยวพี่พร้อมเปิด หรือว่าส่งสัญญาณมานะ ถ้าเจรจาสงบศึกพี่ก็จะไม่เปิดอะไรอย่างนี้ ยังลุ้นเหมือนเดิมท่าเดิมไม่จบสักทีอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีปัจจัยหลายอย่างอยู่ทีเดียว มันทรงอยู่ด้านบนแบบนี้ก็คือเป็นช่วงที่เราต้องระมัดระวัง เพราะฉะนั้นเราเช็ค support กับ resistance ไว้ดีกว่า โอเค กรอบราคา 4 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เซตตัวอยู่ระหว่าง 2469.95 นะคะ ข้างล่างอยู่ที่ 2450.67 ความกว้างของ channel นี้นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 1,800 นะคะ แล้วก็ชิดด้านบนขนาดนี้ก็ test ซ้ำอีกรอบหนึ่งเถอะ เชียร์ <laughs> เพราะว่าอีก 3 ชั่วโมงกว่า แล้วก็แรงซื้อก็ฟื้นด้วยประมาณนี้นะครับ ถ้าไปมากกว่านี้ก็มาซ้ำที่เดิม 2479.83 และมีโอกาสลุ้น all time high 2483.56 แล้ววันนี้สุดระยะสวิงรายวันด้านบนไปสุดตรงไหนขอดูหน่อย ถ้าวันนี้ขึ้นได้จริงๆก็ไปให้จบๆแล้วเทลงมาเถอะ โอเค 2508.49 นะทุกคนนะ อันนี้คือสุดระยะสวิงรายวันนะคะ ถ้าไปมากกว่าสุดระยะสวิงรายวันเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะไปถึง 24 ขอโทษค่ะ 2524 นะ ถ้าไปมากกว่านี้ <coughs> แล้วทีนี้ก็มาดูกันอีกทีนะคะว่าจะทิ้งดิ่งหรือเปล่าหลังจากทำ all time high อะไรเงี้ย เพราะว่าปัจจัยที่เขารอกันอยู่ก็มีนะครับ แต่ว่าถ้าปัจจัยมันไม่เกิดก็พร้อมจะเทขายก็เป็นทรงเดิม โอเค ทีนี้เห็น resistance สำคัญแล้ว ทีนี้มาดู support support ใกล้สุดตอนนี้นะคะ เป็นตรงนี้ที่เป็น resistance ของ H1 นะคะ ที่กำลังจะ turn มาเป็น support ใกล้สุดคือ 2464.36 นะคะ ถ้าหลุดตรงนี้ลงมาก็เป็นกรอบล่างของ 4 ชั่วโมงที่ 2450.67 อ๋อ ทุกคนลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะที่ทำให้ราคาทองคำยังทรงตัวอยู่ในที่สูงน่าจะเป็นข่าวที่ออกมาจากองค์การอนามัยโลกอีกรอบหนึ่งนะที่อะไรอะโรคฝีดาษลิงมันเริ่มแพร่ระบาดอีกรอบหนึ่งในฝั่งแอฟริกาแล้วก็เจอในหลายประเทศมากขึ้นโดยเฉพาะยุโรปจีนเหรอ ไม่แน่ใจ <laughs> รู้แต่ว่าองค์การอนามัยโลกออกมาเตือนนะครับ ไม่รู้รอบนี้ขู่ให้กลัวเหมือนตอนโควิดหรือเปล่า ก็มีความเป็นไปได้ที่จะแบบสร้างความวิตกกังวลให้กับเหล่านักลงทุนอีกรอบนึงได้นะ เพราะว่าโรคระบาดหลายรอบก็ส่งผลต่อตลาดหุ้นหรือว่าสินทรัพย์ปลอดภัยต่างๆ ค่อนข้างเยอะอยู่ทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ราคาทองคำค่อนข้างจะทรงตัวอยู่ในที่สูงนะคะโอเค อันนั้นก็เป็นอีกปัจจัยกระตุ้นอีกอันหนึ่ง ทีนี้ถ้าสมมติว่าวันนี้อะไรก็กระตุ้นไม่ขึ้น แบบว่านักลงทุนตัดสินใจเทขายทำกำไรแล้วมันมีโอกาสที่จะหลุด 2450 นะ ถ้าหลุด 2450 เลเวลถัดมาของ support สำคัญคือตรงนี้นะครับ 2432 ถ้าลงมากกว่า 2432 ก็มาถัดมาเลเวลถัดมาคือตรงนี้ ที่บริเวณราคา 2416 แล้ววันนี้สุดระยะสวิงรายวันด้านล่างนะคะ อยู่ที่ 24 ขอโทษ 2394.25 ไกลอยู่ทีเดียวนะทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นเหมือนเมื่อวานเหตุการณ์เหมือนเมื่อวาน แล้วก็รอลุ้นช่วงเจรจาของฮามาสกับอิสราเอลนั่นเองนะคะ ว่ายังไงบ้าง แล้วก็ใครที่เทรดหรือว่าถือ position ค้างนะครับ ในการเทรดทองคำ spot เนี่ยก็ต้องเตรียมหน่อยนะเสาร์อาทิตย์ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นด้วยประมาณเนี้ยแล้วพี่เขาชอบเล่นตอนแบบ ตลาดปิดอะพอตลาดเปิดมาอีกทีก็ช็อกเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังด้วยเนาะโอเคดู time frame ย่อยหน่อยสิ <coughs> time frame ย่อยตอนนี้เป็นยังไงบ้าง time frame ย่อยก็ยังกดราคานะครับ วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ใน channel 4 ชั่วโมงอยู่นะทุกคน แต่เราก็มองว่าเนี่ยมันก็อยากจะ test ซ้ำอาจจะขยายกรอบกว้างขึ้น แต่ถ้าไม่ผ่าน 79 นะครับ มันก็จะวิ่งตบลงมาเข้า channel เหมือนเดิม แต่ถ้าผ่าน 79 นี่ก็นั่นแหละไปรอ all time high และสุดระยะสวิงเถอะประมาณนี้นะ โอเค ช่วงเย็นนะคะของทองคำก็มีข่าวที่เกี่ยวกับตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะ ถึงไม่ได้กล่องแดงแต่ว่ามันมีหลายตัวนะ อันนั้นก็ต้องติดตามด้วยนะจ๊ะ วันนี้ลาไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย